พื้นดินในท้องนาพื้นที่หมู่ สิบเอ็ด บ้านคลองเรือ ตำบลเทพนคร อำเภอเมือง จังหวัดกำแพงเพชร ที่นับวันจะแห้งลง มีน้ำไหลเข้ามาตามคูคลองเพียงเล็กน้อย เป็นสิ่งบ่งบอกว่าฤดูแล้งนี้ ชาวนามีน้ำไม่เพียงพอที่จะฝืนทำนาในฤดูนาปรังได้ หากทำเหมือนทุกปีคงไม่พ้นภาวะขาดทุน ที่ไม่มีใครสามารถช่วยเหลือได้ เพราะรัฐบาลเองได้ประกาศให้ทราบล่วงหน้าแล้วว่า มีปริมาณน้ำไม่เพียงพอในการทำนาปรังแน่นอนหลายคนจึงไม่ฝืนคำประกาศ พร้อมหาทางปลูกพืชใช้น้ำน้อยตามที่ทางการแนะนำ และเห็ดก็เป็นอาชีพแรกๆที่ชาวนาที่นี่เลือกใช้ เป็นหนทางสร้างรายได้ เพชรรานิ่มโฉม หนึ่งในชาวนาบ้านคลองเรือ ตำบลเทพนครบอกว่า แม้จะไม่ถนัดในอาชีพอื่น แต่เมื่อถึงคราวต้องเปลี่ยนก็ไม่ควรฝืน
ครับ
หยุดทำนา
หยุดไปกี่ไร่
หยุดไปยี่สิบเอ็ดไร่
อืม แล้วหันมาทำอะไรครับตอนนี้
เห็ดฟาง
ปลูกกี่ไร่ครับ
ก็ทำเป็นแปลง
ฟาง ประมาณ
ทำจนกว่าจะถึงหน้าฝน
การเปลี่ยนพื้นนามาเป็นแปลงเห็ดเป็นเรื่องไม่ยากและใช้ต้นทุนไม่มากเพียง สองพัน บาทต่อการเพาะเชื้อหนึ่งครั้ง
แล้วทำนาไหมเนี่ย
โดยนำผืนนาที่มีอยู่เดิมมายกแปลงให้สูงขึ้นเล็กน้อย คล้ายแปลงผัก
หยุดทำยี่สิบเอ็ดไร่
ใช้พลาสติกและฟางข้าวคลุมอีกครั้ง เพื่อให้เกิดความร้อน อากาศที่อบอวลอยู่ภายในกลายเป็นความชื้น เหมาะกับการเจริญเติบโตของสปอร์เห็ดได้เป็นอย่างดี ทิ้งระยะเวลาไว้ สิบสอง วัน ก็สามารถเก็บเห็ดดอกโตออกขายได้ด้วยเหตุนี้เพชรราจึงยิ้มได้กับคำสั่งงดเว้นการทำนาช่วงฤดูแล้ง เพราะเห็ดฟางสร้างรายได้มาสู่ครอบครัวของเธอทุกวัน วันละไม่ต่ำกว่า หนึ่งพันห้าร้อย บาท
สามงานได้มั้ง
ยังไม่ถึงไร่
ยังไม่ถึงไร่
แล้วออกดีไหมครับ
ออกดี
ใช้น้ำเยอะไหมครับ
ใช้น้ำน้อยมาก
อืม แล้วรายได้ล่ะครับ
รายได้ถัวเฉลี่ยเลยเดือนละสามหมื่นกว่า
ครับ
เพชราบอกอีกว่าจะเพาะเห็ดเป็นอาชีพเสริมไปเรื่อยๆ จนกว่าฤดูฝนจะมาถึง เพราะนั่นเป็นสัญญาณบอกให้เธอและเพื่อนชาวนารู้ว่า ถึงเวลาของฤดูทำนา อาชีพอันเป็นกระดูกสันหลังของชาติแล้ว ฉะนั้นการขอร้องให้ปรับเปลี่ยน ไม่ใช่เปลี่ยนเพื่อใคร แต่เป็นการร่วมกันก้าวเปลี่ยนผ่าน เพื่อไม่ให้มีใครต้องได้รับผลกระทบ พร้อมๆกับทำให้ฤดูแล้ง ไม่แล้งอีกต่อไป นี่จึงเป็นตัวอย่างของคนสู้แล้งได้เป็นอย่างดี